neona มีคนบอกว่า neona หัวเหมือนแมงกะพรุนนี่จริงไหมเนี่ย <laughs> นี่ถ้าเราเจอรุ่นพี่โฟกัสซังไหม เจอใช่ไหมถ้าเราเจอเราไปคุยกับรุ่นพี่โฟกัสซังนะโอ้โหจะตีเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวไปแต่ว่าถ้าเจอพ่อเตถ้าเจอพี่เตตะวันกระโดดกัดหูได้เลยนะ โอเคไหม รับทราบให้ smyle ช่วยนะโอเคไหม smyle ช่วย neona นะ โอเคเก่งมากรับทราบนะ รับทราบ
neona neona หน้าหน้านีโอนี่นี่นี่ชิซุกะโนบิตะ เกิดทันไหม ทันเหรอเฮ้ย เกิดทันได้ไง ไม่เด็กกันนะเรา สมแล้วที่เป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนล้านปี โอ้ ตัวนี้ก็ไม่คุยกับพ่อเลยตัวนี้หันหลังอย่างเดียวเล่นแต่เป็ด เล่นแต่เป็ด เอาเป็ดเน่ามาอยู่ได้
หัวโขกใคร
ใครว่า neona หัวโขกเลยนะ
ทำไมสอนลูกอย่างนี้
งำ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 